ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาอธิบาย แนวทางการสร้างของ โครงสร้างของอาจารย์แขกนะครับ ก็ โครงสร้างอันเนี้ย มีผู้ปกครองเนี่ยก็ช่วงแรกๆก็ยังสับสนเส้นทาง แล้วก็ พอเปลี่ยนไปสักพักหนึ่งก็มีการพัฒนาการตัว ของน้องๆขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การเดาะบอล การเลี้ยงบอล การ จัดเบียบร่างกาย ท่าวิ่ง แล้วก็เรื่องการ active ความคล่องแคล่วว่องไว นะครับ ซึ่งเรื่องราว ที่อาจารย์ทำอันนี้ก็ใช้เวลานานหลายเดือนหลายปี ทีนี้พอทำไปแล้วก็รู้สึกดูดีขึ้นนะครับ ก็มีการ รวมทีมกันอะไรต่างๆ ก็ จะมีการออกไปอุ่นเครื่อง แล้วก็ไปโชว์ความสามารถเฉพาะตัวในการเล่นเป็นทีม เข้าสู่ทีม การ เทคนิคเด็กต่างๆของ ลูกๆนะครับที่อาจารย์ฝึกมา ทีนี้ก็ มีความแตกต่าง จากการที่ไปเล่นหลายๆที่ก็ ฝั่งตรงข้ามก็มีการโทรศัพท์มาขอ เรียน ย้ายอะคาเดมี่มาหาอาจารย์เยอะมาก จนอาจารย์มีแต่แรกมีลูกศิษย์ประมาณ 20 กว่าคนเดี๋ยวนี้ก็ขึ้นมาเป็น 60-70 คน หลังจากที่เราเอาทีมไปโชว์ การเล่นนะครับ ทีนี้ พอโชว์การเล่นปุ๊บ ก็มีชัยชนะมีอะไรมาก็ทำให้ผู้ปกครองรู้สึกว่าอยากจะไปโชว์ในระดับประเทศบ้างอะไรบ้าง ซึ่งอาจารย์จะไม่ได้ทำถึงขนาดตรงถึงจุดที่ว่า แชมป์ประเทศไทยอะไรอย่างนี้ซึ่งทำไม่ได้ คือ อาจารย์บอกตรงยังไม่ได้สร้างความแข็งแกร่ง ก่อนวัยอันควร ให้เขา ซึ่งถ้าเราไปเล่นเนี่ยเราอาจจะ เจอที่สายแข่งมีเราเก็บตัวที่ดีเราก็จะสู้กำลังเขาไม่ได้ แล้วก็ระบบที่เขาฝึกมาทั้ง ระบบการเล่นต่างๆนะ ซึ่งที่เราไม่สามารถที่สู้ได้เพราะ ร่างกายที่แข็งแกร่งของเด็กจิตใจที่สู้เนี่ยเป็นอะไรที่เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน ระบบทีมอาจารย์ก็ยังไม่ได้เน้นอะไรมากมายนะครับ ก็จะเน้นเรื่องทักษะเทคนิคอย่างเดียวอาจจะสู้ พวกระบบทีมแข็งแรงเนี่ยคือบอกตรงเนี่ยสู้บ้านเราไม่ได้ ก็ต้องอดทนต้องใจเย็นๆนะเมื่อไหร่ที่เราที่ เทคนิคทักษะทั้งสองเท้าเดาะบอลเลี้ยงบอลคล่องแล้วครองบอลได้แล้วเนี่ย มันสามารถเข้าสู่ทีม ได้ง่ายมากแต่ เรายังไม่ใช้ความแข็งแกร่งกับเด็ก ให้เกิดชัยชนะ ในวัยเด็ก ชูถ้วยแชมป์มีชื่อเสียงโด่งดัง ทำอย่างนั้นไม่ได้ อาจารย์ก็ต้องทำประมาณถึง 4-5 ปี 6 ปี ซึ่งก็เคยทำสำเร็จมาแล้ว 6 ปี automatic ซึ่งหลายๆ academy เห็นแล้วก็ดังๆในประเทศไทย อันดับหนึ่งก็อยากได้ แต่ อายุเขาเกินไปแค่ปีเดียว ก็เสียดายโอกาสเขา แล้วก็อีกหลายๆคนซึ่งตรงอายุ ก็ไปอยู่ทีมดีซึ่งอาจารย์ก็ไม่อยากจะให้ไปอยู่ เพราะถ้าไม่ไปอยู่แล้วเนี่ยมันก็โครงสร้างในการสร้างเนี่ยมันก็จะขาดช่วงไป เขาจะเข้าสู่ระบบการแข่งขันในระดับประเทศ จะสร้างสเต็งและความแข็งแรงให้กับเร่งกล้ามเนื้อให้กับเด็ก ซึ่งจะเห็นว่าบอลเด็กไทยเราคือเก่งในวัยเด็กมากเลย พละกำลังเราโอ้โหเร็วแข็งแรงนะครับ แล้วก็อาจจะชนะต่างชาติ ซึ่ง เขาอาจจะตอนเด็กก็ยังไม่ได้เน้นถึงความแข็งแรงมาก ให้ไปดู ยามินที่เจอกับ ทีมโรงเรียนดังๆในประเทศไทย ก็ สู้ไม่ได้ รูปร่าง ความแข็งแกร่ง ก็ยามินยาเมาเนี่ยก็จะถูกสร้างขึ้นมาตาม step ตามอายุตามช่วงวัย หลังจากนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของความแข็งแรงและการฝึกหนักเนี่ย เอาเราอาจจะดูที่ว่าลูกเราเล็กแข็งแรงได้เร็วได้ นะซึ่งทุกคนจะต้องมี แต่เมื่อเราใช้ร่างกายไปมากๆในการแข่งขันมากๆผลกระทบในการซ่อมแซมพัฒนากล้ามเนื้อต่างๆก็ไม่ได้มีเวลาได้พักฟื้น พอไม่ได้เวลาพักฟื้นปุ๊บก็เกิดมีการบาดเจ็บที่สะสม นะการใช้งานก็เกิดสั้นลง ซึ่ง 16 17 ไม่รู้ความเจ็บที่สะสมเนี่ยอาจจะ ถึงเวลาที่อาจจะกล้ามเนื้อก็ตกฉีกขาดนะก็กระดูกหักเอ็นไขว้หน้าซึ่งลูกศิษย์อาจารย์แขกก็มีมาเยอะก็ไม่อยากให้เร่งไปแต่สิ่งที่ผู้ปกครองเอาไปนั้นก็ปล่อยเขาเพราะว่าเราห้ามเขาไม่ได้ แต่คนที่ทนอยู่นานๆไปก็ จะต่อยอดไปได้ไกลถึงระดับเอเชียเหมือนอย่างที่ตาต้าแชมป์เต้เต้เนี่ยซึ่งเขาอดทนมาก ถ้าใครมีทุนก็ไปตรงจากจุดนั้นได้นะบอลผู้หญิงก็ไปได้ครับซึ่งพ่อตาต้าก็มี ให้รองรับอยู่แล้วนะครับถ้าเรามีกำลังเงินเพียงพอ เอาละที่เมื่อหลังจากนี้ถ้าเรา พยายามที่จะเอาการแข่งขันมาวัดถึงความสำเร็จในวัยเด็กเนี่ย ซึ่งมันเป็นการพัฒนาการที่ดูแล้วว่า มันเป็นการเร่งในวัยเด็กแล้วทีนี้กล้ามเนื้อมันก็จะพังไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิด พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ความแข็งแกร่งซึ่งเราเอามาใช้ในอนาคต ซึ่งมันอาจจะดูดีในตอนที่เราเร่ง ทักษะเทคนิคดีสู้เร็วความแข็งแกร่งไม่ได้หรอก ตอนเด็กๆแล้วเราก็จะแพ้เขามั่งอะไรเขามั่งซึ่ง แพ้อุ่นเครื่องอะไรสู้เขาไม่ได้ ก็พัฒนาขึ้นไปเลยพอ 17 18 เนี่ย ก็ตาต้าโค้ชเขาสั่งว่าถ้ากระดูกยังไม่ปิด พยายามอย่าไปเล่นกล้ามเนื้อ อย่าเพิ่งเข้าเวทเห็นไหมพอ 17เขาก็ดูที่ว่ากระดูกยังไม่ปิดมันยังจะขยายยืดต่อไปได้อีกตาต้าจะ 180 แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาจะเล่นในช่วงวัยไหน พัฒนาตอนที่กล้ามเนื้อมันกระดูกมันปิด ฝึกก็ไม่ได้หนักมากไม่ได้วิ่งเยอะเหมือนที่บอลไทย หลายๆทีมหลายๆ academy หลายสโมสรเขาก็ทำกัน ทำแบบไหน เพื่อเล่นเวท หนัก ฝึกหนัก ระบบทีมหนักวันๆก็ไม่ได้ฝึกทักษะเทคนิค การเดาะการเลี้ยงก็ข้ามไปเป็นเดือนเป็นปี ทีนี้บอลก็ไม่ติดเท้าเข้าสู่ระบบอย่างเดียวพอจะไปเล่นระดับเอเชียหรือยุโรป เด็กบางคนไปได้เพราะอะไรเขามีความสามารถเฉพาะตัวที่เขาฝึกมาแล้วตั้งแต่เด็กๆฝึกมาจนมากไปดูประวัติของเด็กแต่ละคนที่ไปเล่นเจลีก ฝึกส่วนตัวกันทั้งนั้นส่วนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเรียนรู้พ่อแม่เขาเรียนรู้ว่าควรจะ ปริมาณขนาดไหน ก็จะมีโปรแกรม ในการฝึกปฏิทินของเด็กแต่ละวัย13 ขวบเนี่ยปีนี้ควรจะ มีแมตช์กี่แมตช์ต่อปีนะ13 14 แมตช์ซึ่งเดือนหนึ่งครั้งเดียว แล้วแมตช์เดียว ซึ่งนั่นก็เพียงพอที่ทำให้กล้ามเนื้อไม่ต้องทำงานหนัก เขาก็จะมีปฏิทินให้เด็กประมาณนี้พอโตๆไปก็ แมตช์ก็จะเพิ่มขึ้นตามวัย เพราะฉะนั้นปีนึงเนี่ย เดือนละ1แมตช์หรืออุ่นเครื่องก็ได้บางคนนี่นะปี6 เดือนเพิ่งจะไปอุ่นเครื่อง3 เดือนอุ่นเครื่อง เพราะนั้นกล้ามเนื้อก็จะได้เปรียบที่ไม่ได้ใช้งานหนักไม่ได้ บาดเจ็บสะสมมานานก็อาจจะต่อยอดขึ้นไปได้ไกล พวกที่เล่นมาหนักๆได้แชมป์เยอะๆนะครับเอ็นมันก็ตึง ก็ไม่ยืด กล้ามเนื้อก็เป็นเร่งมันก็แข็งแรงพอโตไปมันก็ เป็นไงครับความแข็งแกร่งไปสู้ญี่ปุ่นเกาหลีระเบียดสู้เขาไม่ได้ เพราะอะไรเอาความแข็งแกร่งตอนเด็กๆไปใช้หมดแล้ว เพราะนั้นอาจารย์ก็เป็นห่วงกังวลเรื่องความแข็งแกร่งกล้ามเนื้อต้องค่อยๆ ไป ค่อยๆไปเรื่อยๆคนไหนที่มีความเร็วความคล่องตัวดีอยู่แล้วความแข็งแกร่งดีอยู่แล้ว เพราะอะไร โตไป คุณก็ไม่ต้องไปพัฒนาเรื่องความเร็วความแข็งแกร่งอะไรมากมาย หลังจากนั้นแล้วเนี่ยคุณ หัวข้อของฟุตบอลมันก็มีทั้งความเร็วความแข็งแกร่งความคล่องตัวปฏิกิริยา reaction ต่างๆซึ่ง ทุกคนจะต้องมีหลายหัวข้อมาทักษะเทคนิคอันดับที่1ความเร็วความแข็งแกร่ง ก็ควบคู่กันมาเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องมีแล้วความแข็งแรงแต่ไม่ได้เอาความแข็งแกร่งในอนาคตมาใช้จนหมดจนกล้ามเนื้อเกิดอาการตึง นะครับขาแข็งอะไรต่างๆจับบอลลั่น ไปกับบอลไม่ smooth เนี่ย สิ่งเหล่านี้ มันก็จะต้องมีกระบวนการในการสร้างตามช่วงอายุของมัน พอหลังจาก 17 18 ไปแล้วเนี่ย เด็กพวกนี้จะเริ่มเจริญเติบโตทักษะเทคนิคที่ดีมีความ เข้าใจเกมพอสมควรตามวัย ซึ่ง 12 13 เนี่ยเขาก็เพียงแค่รับผิดชอบดูมีการเรียนรู้หน้าที่ตำแหน่งแต่เราจะต้องฝึกตั้งแต่ 6 ขวบไปก่อนนะ ต่างประเทศเขาก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรมากมายแต่ยืนเป็นโซนเฉยๆให้เด็กมันเคลื่อนตัวเพราะนั้นเราไม่ต้องไปห่วงแล้วว่าเล่นเป็นทีมมีการแข่งขันเยอะแล้วจะได้แชมป์แล้วก็เพื่อที่จะ มีใครมาเห็นอะไรงั้นก็เข้าสู่ระบบโรงเรียนไปทักษะเทคนิคเขาก็ไม่ฝึกให้คุณแล้วเหมือนเด็กๆที่ไปอยู่ที่ หลายๆสโมสรในประเทศไทยแล้วก็กลับบ้านโรงเรียนดังๆแล้วก็กลับบ้าน บางคนไปอยู่โรงเรียนดังก็แอบมาหาอาจารย์เยอะแยะอาจารย์ก็ต้องช่วยเหลือไปได้ระดับไหนก็ระดับนั้น ซึ่งผู้ปกครองอาจจะเข้าใจว่าการไปอยู่โรงเรียนดังๆแล้วมันจะมีความสำเร็จ นั่นไม่ใช่หรอกเขาเอาเราไปใช้งาน การบาดเจ็บ ต่างๆนี่เขาก็ไม่ค่อยดูแลอาหารการกินก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์บางที่นะครับบางที่ก็ดี สภาพจิตใจที่ห่างจากพ่อจากแม่มาเขาก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าเด็กมันจะห่างเกินไป เกินวัยที่เคยควรจะไปอยู่ตรงนั้นอย่างประเทศต่างประเทศเนี่ย18แล้วค่อยเข้าแคมป์ กินนอนอะไรต่างบ้านเราก็11 12ก็เริ่มภาวะจิตใจมันก็ไม่ได้นะครับพอไปปุ๊บก็ พอคัดติดก็ดีใจพอไปถึงอยู่นานๆไปชักคิดถึงบ้านไม่อยากอยู่ นะครับการฝึกก็ไม่ได้พัฒนาเรื่องตัวบุคคลควบคู่กันไปนะครับก็มีชื่อเสียงอยู่ในทีมนั้น ทีมนี้ดังๆก็เพียงแค่พอใจแต่หารู้ไหมว่า เบสิกเขาจะต้องฝึกทุกวัน จนกว่าจะเลิกเล่นบอลเพราะนั้นเนี่ย ถ้าบางโรงเรียนหรือสโมสรเนี่ยได้ทำวันละชั่วโมงครึ่งชั่วโมง วันละครึ่งชั่วโมงแทบก่อนที่จะซ้อมฟุตบอล หรืออาทิตย์หนึ่งสัก 2-3 วันอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีเน้น เรื่องทักษะเทคนิคกัน อยู่แล้วซึ่งวันๆก็ไม่ได้ฝึกเลย ข้ามไปเรื่อยไปเรื่อย ก็ทำให้เด็กไม่ได้พัฒนาทุกด้าน ก็จะไปด้านเดียวเรื่อง ของการเล่นทีม การเล่นร่วมอะไรต่างแต่หารู้ไหมว่าเบสิกยังไม่แน่นพอ จับบอลยังลั่น เลี้ยงบอลยังไม่เป็นเล่นได้ขาเดียวอย่างเงี้ย ทีมชนะมีความสุขแต่ไปดูลูกเขาสิ เบสิกต่างๆแล้วก็เพื่อนๆในทีม ไปเปรียบเทียบกับญี่ปุ่นเกาหลีเป็นไง เขาไปกับบอลเขามีความ reaction เขาเลี้ยงเก่งเขา กล้ามเนื้อเขาคล่องแคล่วว่องไวเขาไม่ได้ฝึกความทนทานแข็งแรง แต่พอไปเจอ14 15เนี่ยสู้ก็ไม่ได้ โดนกี่ศูนย์6 7 0หลายๆทีมดังๆโดนหมดเลย ซึ่งเขาเป็นไปตาม step <coughs> อีกแบบหนึ่งที่คาตาอาจารย์คือเด็กอะคาเดมี่ลิเวติส นะเด็กเก่งของไทยไปเลยโดนสู้ไม่ได้เลย 70 80 เด็กตัวเท่ากัน แต่ความเร็วความคล่องตัวความสามารถเฉพาะตัวสูงเพราะมีการกินมีการนอนอาหารโภชนาการกล้ามเนื้อที่ดี การฝึกเป็น ตาม step ของเขาในแต่ละเดือนแต่ละปีก็ไม่ได้เยอะแยะ การแข่งขันก็ไม่ได้เยอะแยะมาก นะแต่นานๆลงทีเด็กคนนี้จะคล่องแคล่วว่องไวเพราะกล้ามเนื้อมันไม่ตึงไม่ล้า ไม่มีอาการบาดเจ็บสะสมมามากมาย เพราะนั้นในอนาคตเนี่ยก็ อย่าไป คิดว่ามันจะต้องมีการแข่งขันเยอะๆแล้วลูกเขาจะเก่งไม่ใช่ครับผิด ข้ามขั้นตอนถ้าเราต้องฝึก basic ให้ชำนาญก่อน เกมเนี่ยดูที่ตาต้าเล่นทีมยังไม่เป็นเลยไปอยู่เชลต้าเขาก็ยังเอาเลยเพราะอะไร basic ดีเด็กทุกคน basic ดีทุกคนเลย เอาหมดเลยแต่เด็กที่ basic ไม่ดีแล้วก็มีแต่ความแข็งแรงเขาไม่เอานะ หลายคนเนี่ยพยายามเด็กไปอยู่ในระดับโปรแกรมอินเตอร์ ของสโมสร เขาไม่รับ เพราะอะไร ก็ basic คุณไม่ได้ เกมเหรอ17เขายังไม่สนเลย ไม่ยากแต่ถ้า basic ดีเข้าเกมง่ายเข้าสู่เกมง่ายถ้า basic ดีดูซิว่าใครจะจับบอลแรกได้ใครจะเลี้ยงบอลได้ได้สองเท้าแบบนี้เวลาเขาคัดเนี่ย ที่ลาซิ่งเนี่ยเลี้ยงแบบอาจารย์แขกเลย เด็กสองเด็กสามคนนี้ไม่มีเล่นทีมเลยไม่มีถ้วยรางวัลอะไรเลยทำไมยุโรปเอา เพราะเขารู้ขบวนการสร้างเด็ก เขาก็ไม่ต้องการให้กระดูกมันแข็งแรงเขาเอา basic ทักษะเดี๋ยวไปสร้างกันตอนโตตอนที่กระดูกมันปิดแล้ว เพราะนั้นละเว้นการแข่งขันที่เกิดการบาดเจ็บในระหว่างแข่งขันและหลังและจำนวนแข่งขันมากแล้วรู้สึกว่าการแข่งขันมันจะเกิดความสำเร็จได้แชมป์ได้ชัยชนะลูกเราสำเร็จไม่ใช่ คุณจะต้องพัฒนาไปตาม step ตามอายุ ต้นไม้ไม่ต้องโตไปตามวัยปีที่1 2 3รากแก้วราก ฝอยมันก็เติบโตแข็งแกร่งไปตามวัยผลผลิตมีมาได้ตลอดเวลา ค่อยๆเติบโตแต่ถ้าเราเร่งเมื่อไหร่ปุ๊บทันทีเลยปีเดียวเราก็จะได้ผลดีแต่ปีที่2ที่3มันก็ไม่ได้แล้ว ก็ทำความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจ ก็วันนี้ก็เลยโพสต์อะไรต่างๆที่ลูกศิษย์ที่จะต้องไปอยู่ทีมดังๆแล้วทำไมต้องกลับมาฝึกก่อนที่จะไปฝึกอะไรไปบ้างแล้วทำไมมีความเร็วมาฝึกทักษะเทคนิคหน่อยมันก็สอดคล้องกัน ซึ่งสถาบันเขาก็ชอบอยู่แล้วคุณมีความเร็วมีทักษะเทคนิคก็ได้อยู่แล้ว แต่พอไปอยู่ได้ 2-3 ปีก็กลับอีก ก็ basic ไม่ได้ฝึก ทักษะเทคนิคการจัดระเบียบร่างกายก็ไม่ได้สอนไม่ได้แก้ให้เด็ก มีชื่อติดทีมชาติก็ ไม่ได้ไปต่อ เพราะทักษะเทคนิคไม่ได้ฝึกแบบชำนาญอย่างตาต้าอย่างเต้อย่างแชมป์ ความชำนาญเนี่ยผมจะบอกนะว่าที่เมื่อกี้ ผมจะนึกถึงที่บาร์เซโลนา เด็กๆเนี่ยอยู่กันฝึกไม่ได้ฝึก basic กันหนักหนาแล้วพวกนี้บี basic อยู่แล้ว บาร์ซ่าเขาบอกว่า6ปี automatic ก็ผมก็เคยทำมาแล้ว6ปีก็ automatic จริง เจเจรุ่น 50 ทุกคนเห็นก็ว้าวหมด คนทั่วประเทศแชร์ไปหมดเลย ก็อยากได้แบบนี้ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นใหม่ซึ่งอาจารย์ทำอาจารย์แขกเนี่ยคิดค้นสูตรขึ้นมา ตั้งแต่เมื่อ20 30 20 ปีมาแล้ว เพราะอาจารย์แขกเป็นนักฟุตบอลมาก่อน รู้ว่าการเล่นสองเท้านี่มัน automatic จริงๆ ถ้าเราทำได้ ไม่มีใครสามารถจะแย่งได้ไปคัดที่ไหนก็ติดคนแรกเลย เรื่องจริงสโมสรดังประเทศไทยอาจารย์คัดติดหมดทุกสโมสร แต่ว่าเกเรไม่ได้ดูแลสุขภาพ ไม่ได้สนใจเที่ยวกลางคืนก็ได้อยู่ในระดับหนึ่ง ก็อาจจะไม่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก แต่ผู้คนยอมรับในวงการฟุตบอลรุ่นเดียวกับอาจารย์แขกนะครับ ก็เล่าให้ฟังว่าทำไมต้องมีสองเท้าสองเท้าจะเกิด balance และ smooth ถ้าเราข้ามเรื่องนี้ไปเนี่ยต่อยอดลำบากเพราะอะไรเล่นทีมเก่งเราไปเจอ pressing เข้ากดดันก็ตัวรอดตัวไม่รอด ก็ฝากไว้นะครับ คลิปนี้อาจจะยาวแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาใหม่ ก็ค่อยๆคุยไปทีละคลิปทีละคลิป EP นี้ก็ฝากโค้ชเทนนะครับ ก็ดูแลใส่ใจเด็กทุกคนอาจารย์แขกก็จะลงไปเดือนละครั้งนะครับ ก็จะไปจับเด็กดูแลเด็กทุกคนเลย อาจารย์เคยสร้างมาทุกคนแหละได้หมดทุกคน ก็ให้ใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนนะครับ พยายามลงเรียนไปอาทิตย์ละ 5 วัน เข้าคอร์สที่อาจารย์แขกเคยสร้างมาอาทิตย์ละ 5 วัน ได้ผลจริง 3 เดือน 4 เดือน 6 เดือน เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงเพราะนั้นตัดออกไปเรื่องการแข่งขันชัยชนะในวัยเด็ก save ลูกเราไว้เพื่ออนาคตในวันข้างหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่